สงสัยจระเข้จะอิ่มนะครับเนี่ย ไม่ทำงานแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว กินทั้งวันแล้ว ดมก่อนให้ดมก่อน โอ้ย เอ้ย
โอเค โอเคครับเอาละครับสำหรับรอบนี้ครับสองหนุ่มสองมุมจากฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการครับ
สวัสดีครับว่างวาไรตี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เรามาสถานที่ที่เราตั้งหน้าตั้งตารอมาหลายปีมาก เพราะว่า หลังจากที่ช่วงโควิดเนี่ยเขาปิดไปนานมากประมาณ 2 ปีได้ วันนี้เรามีโอกาสได้มาแล้ว แล้วก็ เป็น ช่วงที่เขาเปิดให้เข้าพอดีนะครับ กับฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์จังหวัดสมุทรปราการ ลิ้นพันกันนะฮะไม่ได้คุยนานมันอาจจะสั่นนิดนึง ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเดี๋ยวก่อนอื่นซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับ ราคา 80 บาทนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เปิดหรือยังครับพี่ แสดง 10 โมงเหรอโอ้ใกล้แล้วนี่นะ อ๋อมี 10 โมงกับ 11 โมงใช่ไหมครับ อ๋อ ขอบคุณครับผม เราไม่ได้มานานมากจำความคือมาครั้งล่าสุดก็คือจำความไม่ได้อะ <laughs> ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วแต่จำความไม่ได้ ดูนิ่งมากเลย <laughs> ไม่รู้ของจริงหรือของปลอมนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าครับดูประมาณนี้พอ จริงๆมันมีโซนข้างในลึกกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราให้ดูคร่าวๆ แต่ว่า เราจะพาไปดูไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการแสดงโชว์จระเข้นะครับ ตามต่างจังหวัด ห้ามใส่เสื้อแดงนะ เพราะควายจะขวิดนะครับ ควายไล่ขวิดแน่นอน อันนี้ไม่รู้จะขวิดน้องจะขวิดหรือเปล่านะครับ อันนี้เร็ว มา อันนี้เร็ว อันนี้ มาแล้วครับมาแล้วมา ดู น่ารักมากฮะ อันนี้ อย่าขวิดพี่นะน้อง นี่นะครับอุ้ยดมดมดม เขานึกว่าเราจะให้อาหารนะฮะนี่
เอาละเดี๋ยวดูย้อนที่สุดอีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะนำหัวใส่ปากจระเข้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ดังป๊อกเลย ขากรรไกรจระเข้
แล้วครับเดี๋ยวหนุ่มน้อยวิสุทธ์นะครับเอาหัวใส่ปากจระเข้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับ โอเค ออกมาอย่างปลอดภัยครับสำหรับหนุ่มน้อยวิสุทธ์นะครับ
สุดยอดนะครับ เสียง จระเข้หายใจแรงมาก <laughs>
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้สั่งได้ด้วยใจเลยสำหรับหนุ่มน้อยวิสุทธ์ ดูหนุ่มน้อยแมนยูนะครับเป็นเจ้าหัวใส่ปากจระเข้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ บายบาย โอเคครับออกมาอย่างปลอดภัยสำหรับหนุ่มน้อยแมนยู โอเค โอเคครับเอาละครับสำหรับรอบนี้ครับสองหนุ่มสองมุมจากฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการครับ
ตรงนี้เป็นบริเวณสะพานไม้แดงในตำนาน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ ตามมาครับผม ผมดูแล้วฮะไม้แน่นหนาแข็งแรงดีนะครับ ไม่ต้องกลัวร่วงไปลงไปข้างล่าง ถึงจะผ่านกาลเวลามาหลายสิบปีแต่ว่าสะพานไม้ก็ยังแข็งแรงอยู่ นะครับไม่มีโครงเคงเลย แน่นปึกเลย แน่นมาก แน่นมากนะครับสะพานไม้ กะว่าจะมาซื้ออาหารให้จระเข้ครับตอนนี้กลายเป็นอาหารว่างไปแล้ว ไม่มีเลยไม่มีอาหาร โครงไก่หมดตลาดครับ
ไปไหนไม่ได้แล้ว
พูดถึงอากาศโซนนี้ก็ไม่ร้อนนะครับเย็นสบายลมโกก รู้สึกได้ว่าเย็นเลย ลมพัดแบบโฟมากเลย สามารถนั่งดูจระเข้แบบ ชิลๆได้ทั้งวันเลยก็นั่ง เล่นโซเชียลได้บริเวณนี้ เย็นนะผมว่าเย็นนะครับลุงเนี่ย เย็นมาก ก็ผมว่าวันเสาร์อาทิตย์นั้นน่าจะมี พวกโครงไก่อะไรขายหรือว่าเขายังไม่มาก็ไม่แน่ใจแต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปดูอีกโซนหนึ่งเป็น บ่อที่แบบว่า เป็นเบ็ดตกจระเข้ก็คือ เป็นคันเบ็ดอะแล้วก็ผูก โครงไก่ให้จระเข้กินเดี๋ยวเราจะไปด้านในกัน ตามมานะครับ ตรงทางเข้าบ่อจระเข้ก็มีพวกร้านค้าด้วยนะไปแบบ ซื้อน้ำซื้ออะไรได้ อันนี้บังเอิญเจอนะ
คนรู้จัก
คนรู้จักมาขายน้ำแข็ง
ตั้งแต่เล็ก
รู้จักตั้งแต่เล็กๆเพื่อนตั้งแต่เล็กๆเลยขายน้ำแข็งใสนะครับที่ ฟาร์มหน้าฟาร์มจระเข้หน้าสะพานแดงวันนี้ก็อุดหนุนหน่อย อากาศ
ๆโอเค
ร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องน้ำแข็งใสอย่างเดียวเลยตอนนี้ ใส่อะไรดีอะใส่จานใส่ อะไรดีใส่ถ้วยใส่ถุงใส่
ใส่ถ้วย
<laughs> ใส่ถ้วยนั่งกินที่นี่
เป็นถ้วยกับถุงคน
อันนี้มันนั่งกินได้ไหมโต๊ะนี้
ได้ค่ะ
ไม่ ข้างร้านกันไม่ตีกันใช่ไหมครับ โอเค เข้าได้เข้าได้นั่งได้
ร้านนี้ก็อร่อยของข้าวอร่อย
ใช่ ได้เยอะด้วยเหรอป้าซื้อประจำเหรอครับ
ป้าเป็นพนักงาน
อ๋อเป็นพนักงาน
พอถึงเวลาก็มาซื้อ
อ๋อ ชื่อร้านอะไรฮะ
ร้าน ไอไฟค่ะ
ด่าผมหรือเปล่าเนี่ย
ไอไม่ใช่ด่าค่ะ
<laughs> นึกว่าด่าผม <laughs> อ๋อไอ้ไฟก็คือเฟรนช์ฟรายใช่ไหมเฟรนช์ฟ่ราย
ไอไฟขายไฟค่ะใช
เฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำแข็งใส
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไฟน้ำแข็งใสน้ำแข็ง10 ก้อนไก่ทอดมี
ไก่ทอดก็มี
ใช่ค่ะ
ถ้วยเท่าไหร่ไหมคะ
ถ้วยละ35ค่ะ
ถ้วยละ35อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องโดนแล้วน้ำแข็งใส
มาต้องกินน้ำแข็งใส
อ๋อ
ไม่งั้นมาไม่ถึงฟาร์ม
ใช่ใช่ สดชื่นแน่นอน น้ำแข็งละเอียดโอ้โห
ละเอียดมากต้องปั่นเอาไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
ครับใช่ใช่ลูกค้าเยอะ
ใส่น้ำอะไรคะ
น้ำอะไรดีครับ
เอาน้ำเขียวครับ
นี่ฮะ โอ้โหต้องโดนนะน้ำแข็งใส
ได้แล้วค่ะ
สดชื่น
แก้วหนึ่งเอาอะไรคะ
อีกแก้วหนึ่งก็ นี่ลูกชีส ถั่ว แล้วก็เนี้ย นี่ของผมนะของผม
ค่ะอันนี้คือที่ใส่น้ำเข้า
นี่ น้ำแข็งเย็นทุกก้อนนะไม่ต้องห่วง
ก้อนไหนไม่เย็นเราไม่เอา
คัดออกใช่ไหมห้องไหนไม่เย็นก็คัดออก
ออก อันนี้น้ำอะไรคะ
ไออันนี้สับปะรดใช่ไหม
สับปะรด
เอาสับปะรดดีกว่า เพราะว่ามาคนเดียวเดี๋ยวจะได้เป็นหูเป็นตาให้ตาเยอะดีสับปะรด
ตาเยอะเลย
ใช่ใช่
อันนี้สับปะรดศรีราชาด้วยนะ
ศรีราชาด้วย นี่ครับสับปะรด มันต้องกินอะไรเปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยวหวาน
สู้แดดผสมกระท่อมไหมฮะ
ใส่กัญชาค่ะ
อ๋อ <laughs> กัญชามันจะไปทางหลับเลยครับพี่ ต้องกระท่อมมันจะได้สู้แดด ก็ พูดมากก็เดี๋ยวโดนไล่ <laughs> ไม่โดนไล่หรอก
ไล่ออกทั้งฟาร์มเลยนะ หมดสัญญาเดือนเดียวเลย
<laughs> อ๋ออันนี้เพิ่งมาขายนานหรือยัง
เริ่มเปิดวันที่1
อ๋อวันที่1ก็คือวันที่ฟาร์มเปิดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ปกติขายที่ไหนพี่
ปกติขายอยู่โรบินสัน
อ๋อตอนนี้ก็ยังขายอยู่โรบินสันด้วย
ตอนนี้ก็ยังขายอยู่โรบินสันขาย2ที่โรบินสันกับที่นี้
ที่นี่เสร็จไปต่อโรบินสัน
ใช่ค่ะเพราะว่าโรบินสันไฟมาเที่ยงที่นี่ขายได้ตั้งแต่8
อืม
โมงเช้า
อ๋ออันนี้ตั้งร้านถึงกี่โมงที่นี่
ตั้งร้านถึง4 โมงเย็น
4 โมงเย็นก็ไปต่อที่โรบินสัน
ใช่ค่ะ
ถ้าใครมาที่นี่ไม่ทันก็ไปตามไปกินที่โรบินสันได้
โรบินสันไม่มีน้ำแข็งใสมีลูกชิ้นทอด
อ๋อมีลูกชิ้นทอด
ไก่ทอด
อ๋อมีเมนูทอดเฟรนช์ฟรายทอด
ใช่ค่ะ เป็นไฟไม่มี
อ๋อไม่มีก็จะคืออุปกรณ์แยกเลย
ใช่ค่ะ
ได้ ก็ร้อนๆนี้ต้องมาอุดหนุนน้ำแข็งใสเยอะ ก็เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกัน คุยนานแล้วก็เดี๋ยวคอแห้ง ไอไฟก็คือไม่ได้ด่านะฮะมาจากเฟรนช์ฟรายทอด นี่ ผมสั่งเป็น น้ำแข็งใสแล้วก็เป็นราด น้ำที่เป็น สับปะรด กินแบบเปรี้ยวๆหน่อยอย่าได้ตื่นด้วย สู้แดดด้วย สดชื่นสดชื่น รู้สึกสดชื่นมากเลยฮะแบบ อากาศร้อนๆนี้เจอน้ำแข็งใสแบบเย็นๆ มันทำให้แบบว่าเราหายร้อนคลายร้อนได้ดีมาก รู้สึกมีพลังแล้วเดี๋ยวเราจะไป ใช้แบบว่าความสามารถเฉพาะตัวในการ ล่าจระเข้โดยการตก จระเข้ด้วยเบ็ด ไม้หนึ่งคัน แล้วผมจะเอาจระเข้ไปฝากท่านผู้ชมนะครับภายในโซนนี้ก็จะมี ที่เขาตกจระเข้นะ ก็ จะมี ราคาเท่าไหร่ครับพี่50 บาทตกจระเข้นะครับ ถ้าได้จระเข้ก็เอากลับบ้านได้ใช่ไหมครับ ฮะเอากลับได้นะก็เดี๋ยว ขอไม้หนึ่งไม้หนึ่ง นี่เป็นโครงไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับโครงไก่ไว้ตกจระเข้ เขาก็จะงับตรงข้างล่างใช่ไหมอันนี้ไม่
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรพี่
อันนี้ปอกกล้วยค่ะ
เชือกกล้วย อ๋อเขาก็กินได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับตกจระเข้นะ โอ้โห เหยื่อ เป็นโครงไก่สดนะครับ จระเข้ก็มาดักรอนะฮะ ลองดูนะครับ นี่นะครับ มีไม้ มีไหมมีตัวจะสนจะกินไหมกระโดดไหม ไม่มีเลยอ่ะลุง อิ่มหรือเปล่า น้องอิ่มหรือเปล่า อุ้ย มันไม่กินเลยอ่ะ สงสัยจระเข้จะอิ่มนะครับเนี่ย กินไหมกินไหม <laughs> ไม่ทำงานแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว กินทั้งวันแล้ว ดมก่อนให้ดมก่อน นี่ตัวนี้ตัวนี้มา ตัวนี้ เร็ว เร็ว มา เดี๋ยวขยับมาโซนนี้แล้ว นี่นะครับนี่นะครับ น้องเห็นแล้ว มาลอยตัวขึ้นมา นี่นะครับ มาแล้วมาแล้ว กินเบ้า โอ้ย เอ้ย สุดยอด เรียบร้อย เราทำภารกิจตกจระเข้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่สามารถเอากลับบ้านได้นะ กินแบบแรงมากอะ บ่อเนี้ยแบบ รู้สึกว่ามันจะดุกว่าบ่อนี้นะบ่อเนี้ยขนาดเอาไปแบบว่า จ่อปากอะยังนิ่ง ยังไงถ้าใครอยากมาก็ ลองมาดูได้ครับฟาร์มจระเข้ช่วงนี้ก็กลับมาเปิดแล้วหลังจากโควิด ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของสมุทรปราการแล้วก็ วันหยุดพักผ่อนอย่างเงี้ย ก็มาแบบว่า พาลูกๆพาหลานๆมาเที่ยวได้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องว่างวาไรตี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม ไป